สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 30 เดือน 6 ปี 68 ครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับทำคลิปอยู่ในไร่ช่วงเย็นๆครับ โค้งสุดท้ายของลาวพัฒนานะครับผม ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจนะครับผม หรือว่า FC ท่านใดนะครับผมอยากเข้ากลุ่ม LINE เนาะ ID Line นะครับผม 087 นะครับผม 966 5605 นะครับผมสำหรับผลลาวงวดวันที่ 27 ผลที่ออกนะครับผม 47 87 นะครับผม ใครที่ตามเชฟหนุ่มก็เข้ามานะครับ 47 นะครับผม เน้นๆไปเลยนะครับผมไม่ต้องกลับครับวิ่งลูด 4 เข้านะครับผม ก็ยินดีกับ FC หลายๆท่านที่นำไปเป็นแนวทางนะครับผม วันนี้ก็ไม่การเสียเวลาตามต่อเลยครับผมของวันที่ 30 นะครับผมเชฟหนุ่มทำคลิปช่วง 4 โมงได้แล้ว ก็ทำคลิปเสร็จก็ต้องทำงานในไร่ต่อครับ วันนี้อากาศดีครับผมบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แต่ว่าไม่ตกนะครับ ก็ทำงานสบายครับในไร่งานในไร่ไม่ร้อนนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้วันที่ 30 นะครับ ก็ย้ำเตือนนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมตัวเลขมีเข้ามีหลุด ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม เอาที่เราสบายใจครับ ใครชอบก็ตามนะครับ วันนี้ปี 68 นะครับผมสำหรับวันนี้ลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับ เย็นๆนะครับผมโค้งสุดท้าย เด่นนะครับผมสำหรับตัวเด่นของลาวพัฒนา เด่นที่ 4 นะครับผม 4 8 แล้วก็ 9 นะครับผม วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่ 4 นะครับผม 4 3 นะครับผม 4 4 8 นะครับผม แล้วก็ 4 9 นะครับ 80 นะครับผม 83 แล้วก็ 87 นะครับผม ส่วน 9 ก็จะเป็น 93 97 แล้วก็ 98 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลก็จะเป็น 44 นะครับ 88 แล้วก็ 99 นะครับ วันนี้จะมีเบิ้ลไหมไม่แน่ มันออกหามไปแล้วเนาะ 787 ไม่แน่วันนี้อาจจะมีเบิ้ลก็ได้นะครับผมลาวมันชอบเบิ้ลเนาะ ชุด 3 ตัวนะครับผม ไม่ต้องลีลาแล้ววันนี้ 948 นะครับผม 499 นะครับ แล้วก็ 789 นะครับ ผมแค่นี้เอง ครับผมใครชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม แนวทางทำให้รับชมนะครับผม มีเวลาก็พยายามแบ่งเวลาให้แล้วสำหรับวันนี้วิ่งรูดที่ 4 นะครับผม ในสูตรมา 4 นะครับ แต่ว่ายังไงเราก็ไม่แน่ใจ 4 3 4 8 4 9 นะครับผม วิ่งรูดที่ 4 เนาะอย่าลืมกลับด้วยนะครับผมอย่าไปอันนี้มากก็กลับไว้ด้วยอย่าไปมั่นใจเนาะมันมาได้ทั้งตัวกลับและตัวตรง 948 นะครับผม แล้วก็ 789 นะครับ ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ